ได้ลุ้นเลยครับ
น่
ใครน็อกใครคุณน็อต
โอ้โหยืนยืนกันใกล้ๆเอาละครับจังหวะแลกหมัดแลกแข้งน้ำบานอ่ะพยายามจะดันแต่ไม่ล้มนะครับโอ้โหยืนออกอาวุธกันน่ากลัวครับถีบไปก่อนอ่าขยับหมัดซ้ายคู่นี้คู่นี้ไม่ถอยแล้วครับพี่ติ๊บ
ของดีมาแล้วครับของดีจากศึกเพชรยินดีครับนี่แหละครับมีให้ดูกันทุกสัปดาห์แข้งซ้ายไปชัดชัยไคโตะจะเกี่ยวให้ลงครับแต่ว่าเอาไม่ลงเอาละครับชัดชัยเดินบ้างครับวางแข้งซ้ายทีมสกัดเอาไว้ครับไคโตะไม่สนครับก็ชิงเดินเหมือนกันแข้งขวามาชัดชัยครับสลับไปแข้งขวามีหมัดขวาเติมให้แข้งซ้ายตามมาทีโอ้โหออกกันไม่หยุดออกต่อเนื่องครับสำหรับคู่เอกของรายการ
โอ้โหแล้วนี่ครับมาออกกันหนักแรงด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาออกกันปอบแปะปอบแปะดูครับมาแต่ละแข้งแต่ละหมัดนี่หวังผลด้วยกันทั้งคู่เลยครับอาจจะต้องดูครับคู่นี้อือหืออือหือซ้ายครับซ้ายนี่จากอุบลครับมาขวาหนักแรงจากญี่ปุ่นแต่ต้องดูครับใครถึงก่อนใครถึงก่อนซ้ายสวยครับโอ้โหเบิ้ลสองแข้งไคโตะ
ยืนซัดกันใกล้ๆครับอ่าศอกครับ คู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลานะครับยังไม่เคยเจอที่ไหนครับ วันนี้หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชโปรโมเตอร์ไฟแรงของเรานี่จัดให้ได้ดูกันเลยครับอ่าหมัดแยบพยายามโอ
โอ้้
ยแม่ซ้ายขวางไว้ตีแม่ศอกศอกน่ากลัวเลยครับชัดชัย
โอ้โหได้ลุ้นเลยครับมามาดูครับทางด้านของไคโตะ หมัดจะมาเมื่อไหร่ครับลูกเก่งของเขาครับ เป็นมวยญี่ปุ่นที่ถนัดเข้าเอ้าศอกขวามาครับไคโตะเอ้าชัดชัยโดนเหมือนกันมีเมามีเอียงต้องก่อนครับเอ้า ดูครับมา วุ่นแล้วครับแบบนี้ครับเดือดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ มาโดนแล้วก็เอียงไปเอียงมาด้วยกันทั้งคู่
ยังสนุกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะครับโอ้โหคู่นี้นี่ออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกครับอ่าไคโตะยังเดินซ้ายครับมาโดนโดนไปก่อนนะครับวงในของได้มาจับได้ไหมครับจับอาจจะยังยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับมันใกล้เชือกด้วยครับกรรมการแยกมามามาสู้กันกลางเวทีดีกว่าครับ
แข้งซ้ายแม่จังหวะมันไม่ได้ครับก็เลยต้องพักโอ้ยศอกขวาแม่ชัดชัยนี่มีศอกตลอดครับแต่ว่าไคโตะยังเหนียวอยู่ครับเปิดเกมเดินเข้าไปฝ่าดงแข้งซ้ายของชัดชัยได้ไหมจับไหนได้แล้วครับแม่จังหวะนี้ชัดชัยไม่แต่งตัวเลยครับชิงจังหวะครับบินตีวางเข่าซ้ายแปะเข้าไปครับโชว์กรรมการหน่อยไคโตะเดินต่อครับแต่ว่าชัดชัยนี่มีแข้งซ้ายไม่หยุดโอ้โหศอกซ้ายน่ากลัวมากครับเอ้าดูใน
โอ้ย โอ้โหนี่ครับมานายมีด้วยกันทั้งคู่ นี่ครับ มาโชว์ฟอร์มสวยๆโชว์ฟอร์มดีๆนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเข็มขัดรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทมาวันนี้ใครโชว์สวยใครโชว์ดีนี่มีโอกาสได้ลุ้นในการขึ้นชิงนะครับแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ทู ฟอร์ ยู
อ่าเชื่อว่าตอนนี้แชมเปี้ยนก็ดูอยู่ด้วยครับดีเซลเล็กบิวเจซีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองช่องทรูอ่าวงในครับตีอ่าจับอ่ะบิดบิดเทไปเลยครับอ่าคนไทยเทญี่ปุ่นไปเลยครับ
เอาละครับไคโตะ เร่งเกมครับดูครับพยายามเร่งเกมครับจับในได้ เลื้อยไปเลยแต่ว่าจังหวะนี้ครับลงไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วครับไคโตะ ว่าชัดชัยวันนี้นี่ต้องชมครับว่ามานิ่งเหลือเกินครับ เอาครับปามรัดฟัดกันครับในล้วนๆเด้งไปเข้าไปครับไคโตะ แม่ดูครับสู้กันได้สมศักดิ์ศรีครับคู่เอกศึกเพชรยินดีครับ เอาครับชัดชัยครับทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเปิดเกมเดินแรกครับยกนี้ครับหมัดกับศอกคือคำตอบสุดท้ายแต่ว่าจะได้เขียนคำตอบลงบนกระดาษข้อสอบหรือเปล่าครับต้องดูครับคำตอบอยู่ที่ไคโตะครับคุณบอล
ครับ โอ้โหวันนี้ครับ นี่ขนาด บินมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวครับเก็บตัวอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์ครับของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ โอ้เรียกว่าสภาพร่างกายนี่เปรี้ยเปรี้ยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มาถือว่าอยู่ค่ายเบอร์ต้นๆโอ้ยไคโตะ แต่ว่าชัดชัยชัดชัยครับตอนนี้ซ้ายซ้ายอุบลซ้ายอุบลซ้ายอุบลแต่ยัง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 หาเป้าไม่เจอ
อ่าตอนนี้เก่งหมัดเก่งศอกครับอ่าบวกแล้วครับบวกบวกไปเลยครับอ่าคนที่เชียร์น้ำเงินบอกบวกไปเลยครับวัดดวงไปเลยครับหมัดกับศอกเท่านั้นครับ
ไคโตะนี่ตีกันเชียงอยู่ห่างๆแล้วครับ เสี่ยโบ๊ทนี่ถึงกับเอ่ยปากชมครับนั่งชมอยู่ข้างเวทีบอกว่าไคโตะไฟนี้นี่มาแข็งแกร่งเหลือเกินครับโดนเท่าไหร่ก็ไม่ยุบครับแม่นั่งยิ้มมีความสุขแล้วครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับนักมวยในสังกัดชกกันดีแบบนี้ครับชัดชัยยังไม่หยุดครับหมัดมาเรื่อยๆต่อยแบบรัวๆหวังจะพลิกเกมให้ได้แล้วครับแบบนี้
มารยาทที่ดีครับ ทั้งคู่นะครับทั้งไคโตะแล้วก็ชัดชัย อาจารย์ชุมพลหันไปชูมือให้ไฟแดงครับไคโตะวาวันชัยวันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับเอาชนะคะแนนชัดชัยดาบลันสารคามแบบดูเดือดเลยครับ
ยังคงเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับจิ๊กซอโอ้โห เล่นเจาะยางเจ็บๆเลยนะครับมวยขวารูปร่างนี่เตี้ยสั้นกว่าแต่อาวุธมวยนี่เหลือร้ายนะครับหนักแรงทุกลูกมาดูว่ายอดเหล็กเพชรนี่ซ้ายก็บอกว่าจัดจ้านแล้วก็ออกแข้งซ้ายแม่นนะครับต้นๆนี่นำไปก่อนแน่อยู่ที่การยืนระยะนะครับมวยคู่นี้ ถ้าไม่ยุบไม่ย่นนี่เชื่อว่าโอ้โหเบียดกันถึงพิการแน่นอนครับ
ตามกันเลยนะครับหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ครับจิ๊กซอว์นี่เคยพลิกชนะมาครับเอาละครับของหนักของแรงทั้งคู่เลยนะครับ
ตอนนี้ไฟแดงสวมวิญญาณยอดลงทุนขวาสวยครับ มาเดี๋ยวดูยอดเหล็กเพชรมานี่ยอดเหล็กเพชรเวอร์ชันใหม่นะครับยอดเหล็กเพชร ในที่ผ่านมานี่ยอดมวยครับมวยเอกมวยเงินแสนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะมารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นี่นี่ครับมาว่าที่มวยเอกเหมือนกันคนนี้ยอดเหล็กเพชรต่อหมอสีมาจะหนักไปทางเป็นมวยจังหวะฝีมือครับซ้ายสวย
มานี่ครับของจริงครับมวยมันวันศุกร์ต้องออกอาวุธกันแบบนี้ครับในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีนะครับโอ้โหมาตอนนี้นี่ความมันระดับห้าดาวแล้วครับอ่ะนัวเนียนัวเนียวงในตีได้ไหมตีได้ไหมแหมมันยังยังตีไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหเรียกว่ายกนี้เนี่ยยอดเหล็กเพชรที่ออกมาชิงเดินนะครับอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับมีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในจิ๊กซอเองก็โต้คืนโอ้โหดอกนี้เอาละครับแลกกันใครดีใครอยู่ทั้งแข้งทั้งหมัดไม่มีใครยอมใครนะครับมาดูกันที่วงในดูจังหวะการตีการไล่แขนโอ้โหเรียกว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับยอดเหล็กเพชร
โอ้ย โอ้โหนี่ครับมาเครื่องติดเครื่องติดยกสามมาไฟที่แล้วนี่มาข้องใจคาใจครับฝ่ายน้ำเงินนี่ครับไฟนี้มาลูกศิษย์พี่ตู่ต่อหมอศรีโอ้โหนี่ครับมาฝ่ายแดงวันนี้นายกสร้อยก็มาเชียร์ด้วยตัวเองเลยครับมาพร้อมกับคุณสมศักดิ์อ้าวตอนนี้บนเวทีมาเกมเดือดคุณน็อต
โอ้โห มาต้องปรบมือให้เลยนะครับถึงจุดนี้ยังไม่รู้ใครได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะมาย่อเล็กน้อยครับวงในดวลกันต่อมาใครเปิดเกมเดินทำนี่ดูว่าจะมีภาษีครับวงในตีกันไปตีกันมาอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่การฟิตซ้อมใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันครับพี่ลี
ดูว่าใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับมวยคู่นี้เพราะอาวุธนี่ความแข็งแรงของทั้งคู่นี้ออกไปนี่โอ้โหคุณภาพล้วนๆมาดูกันนะครับต่างฝ่ายต่างโดนต่างฝ่ายต่างเจ็บใครจะดีกว่ากันใครจะยุบก่อนกันเท่านั้นแหละครับ
แล้วก็ที่ขอนแก่นครับ เจ เจ by Memory เจ เจ มวยไทยปอซาวน่ามาครบเลยครับแล้วก็ เจ เจ ปอไก่ชนอยู่ที่ท่าลีกุมกุมภาวาปีนะครับอุดรธานีครับก็โดยคุณจิ้น เจ เจ ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่แฟนมวยทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ติดกันงอมแงมเลยครับแค่คู่เปิดหัวเท่านั้นครับอ่ะยกนี้อยู่ในช่วงโค้งท้ายๆนะครับของเกมการแข่งขันอ่ะวงในมาต่างฝ่ายต่างตีครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับจิ๊กซอว์กับยอดเหล็กเพชรครับ
ดูว่าคู่นี้ก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับไม่มีใครยอมใครใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีโอ้โหจิ๊กซอว์มาชุดนี้นะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับแล้ววงในนี่ก็จะปล้ำตีทีมงานโอ้โหบอกให้เดินแล้วครับยอดเหล็กเพชรอย่าถอยยอดเหล็กเพชรทำท่าจะยุบจะย่นไปหรือเปล่านะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้ขยันแล้วนะครับตอนนี้มาดูว่าเอาจะทำได้ไม่ได้ซ้ายก็เริ่มจะสาดใส่เหมือนกันแต่ต้องให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับ
มาวันนี้โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับฝ่ายแดงจิ๊กซอว์ลูกศิษย์ของพี่ไฝไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับอดีตยอดมวยอดีตแชมเปี้ยนนะครับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์จิ๊กซอว์ ฝ่ายแดงน้ำเงินก็ลูกศิษย์ของพี่ตู่ตอหมอศรีมาวันนี้โชว์ซ้ายสวยนะครับแต่ว่าโอ้โหจิ๊กซอว์โดนแล้วไม่มียุบเลยคุณออส
น่าแกโดนตีนซ้ายแล้วก็เดินยิ้มเดินยิ้มเข้าหาครับแข็งแรงจริงๆครับ อ่าไม่ทราบจริงๆนะครับว่าโอ้โหพี่ไฟนี่ให้ทานอะไรครับจิ๊กซอว์ ตัวนิดเดียวเองนะครับมาเชิงชกดูครับเนี่ยโดนซ้ายนะครับแต่ว่าแกโดนแล้วแก ไม่มีอาการให้เห็นเลยครับเหมือนไคโตะเมื่อวานเลยนะพี่ลี ยกสุดท้ายนะครับจิ๊กซอว์กับยอดเหล็กเพชรร้อยสิบภาคที่สองครับว่ายาเข็มเบิ่มเริ่มเลยครับ เห็นแว่วๆว่าเหมือนจะมีถึง สามแสน บาทนะครับให้กับยอดเหล็กเพชรพี่ลี
โอ้โหออกมานี่ไล่ต่อยไล่สับศอกเป็นการใหญ่นะครับดูครับพยายามจะเร่ง จิ๊กซอก็คอยล็อกเอาไว้ปั้มเอาไว้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะครับโอ้โหชกมวยละเอียดมากนะครับไฟนี้จิ๊กซอ วงนอกนี่ก็มีแข้งวงในนี่ก็แข็งแรงด้วยโอ้โหแต่ว่ารูปร่างนะเสียเปรียบแต่แข็งแรงเหลือเกินเอาไม่ยอมง่ายๆแล้วครับสามแสนบาทนะครับยาฉีดก็ต้องฮึดต้องสู้กันให้เต็มที่ครับ
สู้กันได้ สุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับหนังม้วนเดิมครับฉายใหม่ที่รังสิตครับจิ๊กซอว์นายกสร้อยทอตอเวียงยงนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรตอหมอสีไป
เอาละครับมาดูจังหวะการจับนะครับของแหลมโพ ล็อกได้ตีได้ไม่ได้โอ้โหโดนศอกเข้าไปยอดอมรินทร์นี่เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธนี่แรงทุกลูกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกจะประมาทไม่ได้เหมือนกันแหลมโพนี่จะเข้าไปขวาตีเข่านี่โอ้โหมีศอกเตือนไปแล้วนะครับดูนะครับจังหวะนี้โอ้โหดูล็อกเอาล็อกได้แล้วตีได้ไม่ได้พอล็อกได้นี่ก็เริ่มตีได้เสียงเชียร์ก็มาทันทีครับ
โอ้ย นะคู่นี้เห็นชัดเลยนะครับว่าวงนอกกับวงในครับวงในของเราวงนอกของนายครับ จับได้น่ากลัวเลยนะครับแหลมโพครับแชมเปี้ยนมวยรอบสดสดร้อนๆครับวันนี้จะรักษาฟอร์มร้อนแรงได้ไม่ได้ครับแต่ว่ากว่าจะเข้าไปนี่โอ้โหมามีมีเข่านำมาก่อนบิดเอ้าแข้งซ้ายครับกว่ากว่าจะถึงตัวต้องโดนไปก่อนครับเดินแข้งขวาหลุดโดนซ้ายครับ
อือหือนี่ครับ มาเดี๋ยวต้องคอยดูครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งครับบูบูกับบุญ มาดูชักจะแรงขึ้นมาแล้วครับฝ่ายแดงแหลมโพมาแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินยอดอมรินทร์นี่ส่งสัญญาณเตือนไปหลายรอบแล้วนะครับ ทั้งศอกแล้วก็ดึงโต้คืนจังหวะสองสวยๆตลอดครับพี่อาลี
ครับเรียกว่าออกแม่นด้วยนะครับแข้งซ้ายของยอดอมรินทร์แต่ตอนนี้มาดูวงในนี่โอ้โหพอล็อกได้นี่เลื้อยไปเรื่อยล็อกไปเรื่อยกดตีโอ้ยเอาละครับถ้าแก้ในไม่ได้นี่จะเป็นงานหนักของยอดอมรินทร์ทันทีนะครับ
และยังมีเจเจปอไก่ชนครับอยู่ที่ท่าลีครับท่าลีกุมภาวาปีอุดรธานีอุ้ยแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มาไฟแดงโอ้ยแหลมโพดุเหลือเกิน
โอ้โหวันนี้เดินเบียดขย้ำเลยนะครับถึงตัวนะครับต้องเกาะปล้ำในตีเข่าไปเรื่อยยอดอมรินทร์นี่ก็พยายามจะเบียดนะครับต่อยซ้ายสกัดเอาไว้ต่อยซ้ายแล้วก็มีศอกสลับมาดูวงในนี่แหละครับที่ว่าเป็นอุปสรรคเหลือเกินพอล็อกได้นี่โอ้โหแหลมโพแกล็อกแข็งแรงล็อกเหนียวนะครับไม่ยอมให้ ยอดอมรินทร์นี่ออกอาวุธได้เลยครับวงใน
น่าคนเชียร์ยอดอมรินทร์มุมน้ำเงินก็ลุ้นให้แหลมโพนี่เดินช้าๆหน่อยครับให้ให้มีจังหวะได้ต่อยได้ฟันศอกหน่อยครับเอาละครับอ้าวถ้าถ้าไม่เดินแบบนี้ถ้าไม่เดินแบบนี้นี่มีมีจังหวะต่อยหมัดนะครับว่า จังหวะยังไงครับเอาซ้ายครับเอาละครับแบบนี้เสียงเชียร์มาอีกแล้วพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาคิดถูกคิดผิดครับไฟแดงแหลมโพมามวยเข่ามั่นใจผลงานมาเพราะฉะนั้นผ่อนเกมนิดเดียวครับโอ้โหน้ำเงินยอดอมรินทร์แรงขึ้นมาทันทีเลยครับ
โอ้โหมาเดินช้านี่แข้งซ้ายนี่ชัดเจนเหลือเกินนะครับยอดอมรินทร์แต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นมาดูกันที่วงในนี่แหละครับพยายามจะเบียดจะปั้มต้องชนถึงตัวตลอดอยู่ห่างนี่จะโดนแข้งซ้ายทันทีโอ้โหดูจังหวะกระโจนเข้าใส่ล็อกเข้าไปเอาจับบิด ดูนะครับโอ้โห กรรมการต้องแยกนะครับช็อตนี้มาดูว่ายอดอมรินทร์จะแก้เกมยังไงทางทีมงานพี่เลี้ยงนี่บอกให้ออกแข้งต่อยหมัดเยอะๆนะครับแต่ว่ามาโดนถึงตัวเนี่ยแหละครับทำให้ลำบากพอสมควรครับ
อ่ะหมัดก็หมัดแม่พอต่อยแล้วได้ลุ้นได้เสียวเลยนะครับโอ้ต้องต้องผวาเข้ากอดก่อนครับเพราะว่าวงในนี่แม่วงในเป็นเกมของแหลมโพครับ กรรมการก็ต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับคู่นี้เพราะว่าถ้าจังหวะแหลมโพเข้าในแล้วครับแม่ล็อกเหนียวเอาหมัดเอาเอาซ้ายซ้ายแม่
เอาละครับยกนี้ต้องมีนับมีน็อกให้เห็นนะครับหมัดศอกนี่ต้องงัดออกมาใช้ให้หมดยอดอมรินทร์โอ้โหแหลมโพวงในนี่ก็ยังเกาะเอาไว้ตลอดนะครับไม่เปิดโอกาสให้ยอดอมรินทร์นี่ต่อยหมัดฟันศอกได้ถนัดชนไปเรื่อยนะครับ
แม่ต้องลุ้นให้ฟ้าร้องหน่อยครับจะได้ปล่อยครับเพราะว่าถ้าเข้าในจับได้แล้วนี่โอ้โหตุ๊กแกเรียกพี่เลยครับเนี่ยครับอีกแล้วครับ โอ้เป็นมวยที่ข้อแขนค่อนข้างจะแข็งแรงครับอ่ะสะบัดหลุดไม่หลุดครับเอาละครับออกมาแล้วอ้าวซ้ายครับอาวุธหนักอาวุธคมๆต้องมาแล้วนะครับยอดอมรินทร์ครับแต่ดูครับแกไม่เปิดโอกาสเลยครับโอ้โหดูล็อก ดูจังหวะจับครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับต้องเร่งเกมหน่อยครับเพราะว่ามียาฉีดมาครับรางวัลพิเศษจากพี่ๆแฟนมวยครับ มาบอก สองแสน สองแสน สำหรับฝ่ายน้ำเงินถ้าพลิกเกมมาได้นะครับเดี๋ยวต้องดูครับซ้ายซ้ายอือหือมาตอนนี้ต้องลุ้นเตะซ้ายต่อยซ้ายเสริมกำปั้นมาด้วยกำปั้นหมัดศอก
เขาเรียกว่าต้องมีอะไรก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับตอนนี้สองแสนบาททั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็มีแข้งซ้ายสลับโอ้แหลมโพวันนี้ชกละเอียดเหลือเกินไม่มั่วไม่ปะทะนะครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจอาศัยจังหวะฝีมือวงนอกนะครับมีลูกถีบที่คอยสกัดเอาไว้ แล้วก็หันไปชูมือให้ แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆนะครับโอ้โหนี่นะครับจ่าฝูงของเพชรยินดีในรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดปอนด์อีกคนครับ